สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันใหม่ part ที่2 Behind the Scene ของฝรั่งป๊อกๆที่ไปชัยภูมินะคะ ก็ตอนนี้ กำลังจะ 6:40 มีนารอมาทีมงานมา10 นาทีแล้วแต่ รู้สึกว่าเขา กำลังจะตื่นพอดี รอต่อไป ตอนนี้คุยกับน้องแล้วน้องบอกว่าทีมงานเพิ่งตื่นอ่ะ ก็มีนาก็เลยเดินเล่นเรื่อยๆอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ ดีนะคะ ที่มีน่าจะได้สัมผัส บรรยากาศตอนเช้าเองนะคะ ตอนนี้7 โมงนะคะ ทีมงานก็เพิ่งตื่นอ่ะ ก็มีนาก็รอเขาอยู่ แต่ระหว่างรอเขาก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดี เพราะว่ามีนาจะได้ใช้เวลาส่วนตัวมาเดินเล่นนิดนึง มาเดินเล่นแถว เขื่อนนะคะ ก็รู้สึกว่า สงบดี อากาศเย็นไม่ถึงหนาว แต่ก็เย็นๆนะคะ ดีนะเนี่ย ที่ ทีมงานตื่นสาย ดีนะเนี่ย <laughs> ชอบ จะได้ใช้เวลาคนเดียวหน่อย แล้วก็กับทุกๆคนนี้นะคะ <laughs> พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอะ ไหนอะก็ไม่ค่อยเห็นชัดอะ แนวนั้นแหละ แล้วแดมก็อยู่ตรง นู้น ไม่ค่อยเห็นชัดเหมือนกัน เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะอีก10 นาที แต่ตอนนี้กำลังจะเดินกลับ เพราะว่าเขาใกล้เสร็จแล้ว จะได้ถ่ายต่อวันที่2ที่ชัยภูมิ ปักปัก โอ้โห ทุกคนเห็นนกไหมคะ มีหน้าที่จริงไม่ค่อยเห็นเป็นนกสีขาวกับ ทำเสียงนี้แหละ แต่มีหน้ายังไม่ค่อยเห็นนะคะ ดูน่าสนใจดีสำหรับคนที่รักนกน่าจะ โอ้โห ดังด้วย <laughs> ทีนี้น่าจะเหมาะเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าน่าจะคล้ายโคโคเบอรี่จากออสเตรเลีย แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะค่ะ เดี๋ยวไปแล้ว ไม่ค่อยน่ารักอะนกนี้ เมื่อกี้มีนา ใส่บาตรไปแล้วนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่มีนาใส่บาตรอะส่วนใหญ่ไปแต่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีเหมือนกัน แต่เขาบอกแค่นี้นะคะ เย้ ตอนนี้มีนาเดินถึงเขื่อนแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เดินอยู่คนเดียวก็ เดินมากับทีมงานนี่แหละ แต่ทีมงานยังไม่ครบ ตอนนี้ก็ เกือบจะ8 โมงแล้วยังไม่กินข้าว รออยู่ แล้วก็ได้มีเวลามาเดินเล่นหน่อยเย้สวยมาก บรรยากาศตอนเช้า สดชื่น แง่ เนี่ยมีคนเดียวตั้งใจทำงานมาก
น่าจะลงไปพี่แต่เขาโทร
สุดยอดตอนนี้มีนาไปถึงร้านอาหารเช้าแล้วนะคะ แล้วก็หน้าร้านอาหารก็มี ขี่ช้างนะคะ สุดยอดมากเลยไม่เคยเห็นนะ ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีช้างแถวนี้ แล้วก็มันจะมาขี่หน้าร้านเขาด้วย <laughs> ตอนกลางคืนนะคะ เอ้ยอยากเห็นมากเลย ช้างเนี้ยนะ ไม่ใช่ขี่ช้าง แต่ก็น่าดู มันมี ดูน่าสนใจดี เห็นว่าช้างมันกินผักเยอะ ทุกคนควรจะกินผักเยอะด้วยนะคะ อาหารเช้ามาแล้ว
เดินไปทางไหน
ตอนนี้จะไปถ่ายต่อแล้วนะคะ
โอเคคัดจ้ะอ่ะ ครับ น้ำพูดแล้วนะเจออะไร
วิ นี่เห็นกวางปลาเลย มันก็หนีทันทีเลย โอ้ มัน
ไหม
วาด
มังกรคอมโมโด
ว่าตอนนี้ไม่น่ารู้สึกมันอยู่ซาฟารีเลยนะคะ ก็เมื่อกี้เห็นกวางแล้วก็เลยเห็นตัวมันเรียกว่าอะไรนะ
ตะกรวด
ตะกรวดนะคะก็คล้ายๆกับตัวเงินตัวทองแต่คนละแบบ
เรียกว่าตัวไม้ตัวไม้
ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกแร
เหมือนซาฟารีดูข้างนอกก็เห็นสัตว์ป่าด้วย
แลน อันนี้คือ ป้าหน้า นี่นะ
ตอนนี้มีนากำลังจะท่องกวางนะคะเนี่ย มีกลุ่มใหญ่เลย แต่ถ้าเราไปไกลมากมันก็หนี ต้องทำตัวเงียบๆ เงียบช้าๆ มันก็ดูเราอยู่ว่าเราอันตรายสำหรับเขาไหมเนี่ย น่ารักจัง
ถูกพัดผ่านมา
ตอนนี้กำลังจะเที่ยงแล้วนะคะ แต่ที่ทุ่งกำมังก็ยังมีลมเย็นแรง พูดไม่ได้ ก็มีลมเย็นพัดอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือว่า สวยดี ถ้ามีเวลาก็นั่งนิ่งๆ น่าจะมี กวางมาออกมาเยอะ แล้วก็จะได้ดูใกล้ๆอ่ะ เช่นที่ต้นไม้ของบนมีที่นั่งอยู่นะคะ ชอบนะคะ บางทีก็ชอบแบบสัมผัสแบบ ไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ ก็บางทีก็ชอบอยู่นิ่งๆดูบรรยากาศอะไรเงี้ย แต่บางทีก็อยากแชร์เนาะอยากแชร์กับเพื่อนๆนะ อยากพาไปด้วยงานนี้แหละ ทุกคนก็ไปด้วยตลอดเลยนะคะ นี่เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วก็เห็นนกยุงด้วย นกยุงป่านะคะ นกยุงแบบธรรมชาติ ไม่มีคนเลี้ยง สวยมากนะคะ
ห่างจากเส้นทางที่เราเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตร
เย่ตอนนี้เห็น กวางได้ใกล้ชิดแล้วเพราะว่ามันอยู่ใน กรง นี่ในนี่แหละ เลยเห็นใกล้ๆนี่ตอนนี้ไปเที่ยวต่อแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ที่มันมีสัตว์ป่าใน กล่อง <laughs> ก็จะได้เห็นใกล้ๆนะมันดูสวยดีนะคะ ตัวผู้มันดูมันแบบ majestic เขาเรียกกันนะมันแบบ เป็น ราชินีในป่า เหมือนนั้นนั่นแหละ ไปถ่ายต่อ
นุ้ยอาจจะแบบค่ำๆหน่อยนะเพราะว่าออกกอง มันจีบตอนนี้มันไม่จีบมันจีบมีนาแล้ว
เนี่ย นกยูง สวยมากเลย
ไม่เรื่องของไก่
เนี่ยมีนะเห็นแล้วเสือ
อีเตอร์จะ
น่ารักมาก อันนี้เป็นตัวที่อายุแค่ขวบครึ่ง ก็ยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่ได้โต มี สองตัวโตสองตัวก็สอง ขวบครึ่ง น่ารักมากอ่ะ อยากอุ้มเลยแต่คงจะอันตรายแล้ว
เอาเลย
เขาบอกให้กระโดดลงน้ำจาน จานเสือตัวใหญ่นะ
คำรามด้วย
เอ๊ะมานี่
สวย ตอนนี้ เริ่มน่ากลัวแล้วอ่ะ มันก็ใหญ่พอสมควรนะคะ
นี่หมา
เนี่ยที่นี่ก็คือว่าเป็นสวนสัตว์เล็กๆของชัยภูมินะคะ มีเสือ มีหมี มีไก่
มีอะไรน่าสนใจ
มีชะนี
พี่ออฟมีอะไรที่น่าสนใจไหมฮะ
มีหลายอย่างเลยนะคะ
ประมาณ
มีงูด้วยอ่ะ เพิ่งกินไก่ทั้งตัวไปมันก็เลยขี้เกียจมานอนเนี่ยเนาะย่อยอาหารโอ้โหมันอ้วนเลยค่ะ มันอ้วนเลยนะคะ กินไก่ทั้งตัว เจอแล้วเต่า เย้ได้กินสักไม่ใช่ ไม่ได้กิน ได้เห็นสักตัวแล้วเต่า มีน่าชอบเต่า ตอนนี้เบ็ตตี้อยู่ที่ผลิตไฟ ที่ชัยภูมินะคะ แล้วก็ Safety First ด้วย
คนชัยภูมินี่เหรอ
เว หมดแล้วนะคะ คลิปสำหรับวันนี้ที่ไปเที่ยวชัยภูมิ แต่ไม่ต้องผิดหวังเดี๋ยวพาไปเที่ยวใหม่ ต่อไปนี้ก็จะไปหมู่บ้านเต่าที่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย